รักนะคะ
พี่กระเทย
ปริกะเคร
Very good.
มาถึงเมืองไทยปุ๊บก็อ้อนเหล่าพี่กระเทย ด้วยการบอกรักทันทีสำหรับสาวงามระดับจักรวาลเชย์นิส ปาลาซิโอส มิสยูนิเวิร์ส 2023 ที่วันนี้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าว งาน Thailand's Songkran Festival สงกรานต์มหาบันเทิง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้ต้องบอกว่าเป็นที่จับจ้องของแฟนๆนางงาม โดยเฉพาะกับลุคออกงานของอีเวนต์ในเมืองไทย เพราะก่อนที่เธอจะมาประเทศไทย เชย์นิสโดนกระแสวิจารณ์หนักในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม เวลาออกงานในแถบละติน ไม่สมกับความเป็นจักรวาล ส่วนวันนี้ออกงานในเมืองไทย เชย์นิสสวยฉ่ำถูกใจ พี่กระเทยไทยไหม ไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ Thailand
And then
And
ฉัน
ชื่อ sheynnis ปาลาซิโอส and ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้สปริงบันเทิงได้ Exclusive Makeup Artist เอ็มวรพลพิมทชา ผู้ที่ได้เนรมิตความสวยให้นางงามจักรวาลมาแล้วถึง 3 คน เปิดใจกับสปริงบันเทิงว่าส่วนตัวแอบกลัว feedback จากแฟนๆนางงามไทยอยู่เหมือนกัน
กลัวอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ใจชื้นขึ้นมาแล้ว คือเอาจริงๆตอนเข้าไปในห้องครั้งแรกอุ๊ยตกใจนะคะ หน้าสดก็สวยมาก คือผิวดีมาก มีสิวนิดเดียว แต่ว่าแบบคือหน้าสดสวยมาก คือตอนแรกก็กังวลว่าอุ๊ยเราจะต้องแต่งแบบไหนดีให้เขาดี แต่ว่าพอเจอหน้าสดปุ๊บโอเค ไม่ต้องแต่งเยอะเลยรองพื้นเบามาก แป้งเบามาก เน้นแค่ตากับเน้นลิปให้เขาก็พอ อะไรก็ได้แต่งเลยแต่งเลยอะไรเงี้ยพอแต่งเสร็จอุ๊ยฉันชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่านางงามจักรวาลทุกคนที่แต่งมาทั้ง3คนนะคะไม่มีใครแบบเรื่องเยอะเลย คือพอนั่งปุ๊บมันเหมือนอารมณ์แบบเราเป็นช่างแต่งหน้าแล้วเขาเชื่อใจเรา เขาแค่แบบ อุ้ยสวยจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครแบบ request อะไรเลย จริงๆแต่งมาตั้งแต่ปีฮานาแล้วแต่งมา3ปีตอนนี้พอมาปีนี้ก็รู้สึกว่าอุ้ยขอให้เป็นเราขอให้เป็นเราอะไรเงี้ยพอเขาโทรมาจริงๆก็เลยแบบอุ้ย ฉันได้แต่งแล้วดีใจค่ะ เพราะว่าก็เชียร์เขาตอนที่เขาประกวดก็เชียร์เขาอยู่เหมือนกัน